สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมเนาะเพื่อที่จะหา ว่า price action ยังเป็นของฝั่งไหนอยู่ แล้วกราฟได้มีการทำอะไรไว้แล้วบ้าง ทิ้งร่องรอยไว้เอ่อทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เราเห็นแล้วบ้างถูกไหมครับ เพราะว่าเราจะมาวิเคราะห์แล้วตีประเมินว่า price action ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่หรือเปล่า หรือเป็นของฝั่ง sell เต็มเต็มตัวแล้วหรือไม่ ทีนี้เราจะมาคุยกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week สำหรับวันนี้ time frame week ได้จบแท่งแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่จบเนาะแต่ ผมถือว่ามันได้จบแท่งแล้ว เพราะฉะนั้น time frame week ตอนนี้ผมตีว่า time frame week ณตอนนี้นะครับ เราเห็นแล้วว่า price action การกลับตัวฝั่ง sell ได้ถูกสร้างแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรเราเห็นแล้วนี่ แท่งแท่งเก่าของ time frame week ได้มีการยกตัวขึ้นทำ high ไว้ที่ สี่สามเจ็ดเก้าจุดหนึ่งห้า ก่อนที่แท่งใหม่จะยกตัวขึ้นทำขึ้นไปทำ high ที่ สี่สามแปดหนึ่งจุดสามแปด ถูกไหมครับอันนี้มีการดึงไส้กลับเยอะพอสมควรแล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำ all time high ใหม่จากนั้นดึงไส้กลับมาแล้วกดตัวลงมาทำ low ไว้ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่จุดสองสาม ภายในแค่แท่งเดียวนะครับ กดตัวลงมา กดตัวลงมาภายในแค่แท่งเดียวจาก high ไส้นะครับ กดตัวลงมาถึง low ไส้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าจุด นี่คือนี่คือประวัติศาสตร์เลยเนาะนี่คือประวัติศาสตร์เลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันกว่าจุด ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะครับ แล้วแท่ง week ที่วิ่งได้ขนาดนี้ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า จังหวะนี้มันอยู่ในจังหวะที่กดตัวลงมาเคลียร์นะครับ เคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียดยิบเลย ทำไมถึงทำไมผมถึงบอกว่าเคลียร์ละเอียด ไม่ได้เคลียร์หนักอย่างเดียวเคลียร์ละเอียดด้วย คุณอยากรู้ไหมเพราะอะไร กราฟกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไม่พอใช่ไหม ตอนยกตัวขึ้นเนี่ย ตลอดมาที่ยกตัวขึ้นเนี่ยเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีคนไล่ sell คนพยายามที่จะไล่ sell เพื่อจับปลายไส้ให้ได้ ซึ่งพอเคลียร์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมีสักจังหวะหนึ่งที่คนมันหลอนถูกไหมแต่แต่เราที่อยู่แค่เป็นเป็นผู้เทรด เราไม่รู้หรอกว่าคน sell จะหลอนตอนไหน แต่ที่แน่การที่มันยกตัวขึ้นมันมีคนที่ sell อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ถูกไหมครับ การที่มันยกตัวขึ้นมันมีคนที่ sell อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วเผลอๆคน sell มากกว่าคน buy ซะอีกเพราะคน sell พยายามที่จะจับปลายไส้ให้ได้ ก็ยิ่งขึ้นก็ยิ่ง เอส แอล หรือยิ่งขึ้นก็ยิ่งโดนลาก ลากไปลากมาก็พอร์ตแตกพอร์ตแตกเปิดพอร์ตไหมก็ยัง sell อยู่ เพราะว่า เพราะว่าอะไรทำไมคนถึงยัง sell อยู่เรื่อยๆ คุณคิดว่าการที่กราฟมันขึ้นขนาดเนี้ยกี่สัปดาห์ติดๆกันเนี่ย ราคาสูงไปเรื่อยๆใช่ไหมคนก็คิดว่า ขึ้นสูงแล้วต้องลงเขาก็จะ sell อ่ะล้างพอร์ตแล้วเอาใหม่มันก็ขึ้นอีกใช่ไหม พอกราฟมันขึ้นอีกก็ต้องคิดเหมือนกันว่าขึ้นสูงแล้ว ต้องลง เขาก็จะ sell ใหม่ พอทุกคนคิดเหมือนกันว่าขึ้นสูงมากแล้วต้องลงขึ้นสูงมากแล้วต้องลงทุกคนจะพยายามที่จะหาไม้ sell พอพยายามที่จะหาไม้ sell บางครั้งไม้ sell มันยังไม่ดีเลยมันยังสร้างได้ไม่ไม่ดีเลยใน time frame เล็ก ดันไป sell ซะแล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเห็นไหมสวนสวนสวนไม้ sell ไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งที่คนเริ่มเชื่อแล้วว่ามันขึ้นยาวๆเลยแน่นอน ก็จะเริ่มมีคนไล่ follow buy หนึ่ง หรือคนที่ติด sell แล้วไป hedge buy สอง ถูกไหมครับ แล้วก็คนที่รอ buy ที่แนวรับสาม ถูกไหม เพราะว่ามันมีสามสถานการณ์เนาะมันมีสามสถานการณ์เดี๋ยวผมทำให้ดู มันมีสามสถานการณ์ ในกรณีอย่างเงี้ยมันมีมันมีสามสถานการณ์ อ่าสมมุติว่ามันยกอย่างเงี้ยมาตลอด ถูกไหม มันยกมาตลอด อ่าทีนี้มันยกมาตลอดปึ๊บอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือสุดท้ายก่อนที่มันจะเป็นแท่งแดงนี้แล้วกันเนาะ ผมก็เลยผมก็ทำจุดกลับตัวตรงนี้เลยให้เห็นเลย ถูกไหม ทำจุดกลับตัวแล้วก็กดตัวลงมา ปึ๊บ แล้วก็กดอ่าโอเค ทำอะไรสั้นๆแค่นี้พอละไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยาก ทำให้เห็นแค่นี้พอง่ายๆก่อน สิ่งที่กราฟมันทำมาตลอดอะคืออะไรครับอยากรู้ไหม สิ่งที่กราฟมันทำมาตลอดอะ คือ เวลากราฟมันยก คนพยายามที่จะจับปลายไส้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ ไม้ sell ถูกไหม ตรงนี้ล่ะ ก็ไม้ sell เหมือนกัน ถูกไหม แล้วตรงนี้ล่ะ sell อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ sell ครับ เห็นหรือยัง แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ล่ะ คิดว่าไม้ sell ไหม ก็ยังเป็นไม้ sell อยู่เพราะว่าอะไรครับการที่กราฟขึ้นได้เรื่อยๆนั่นแปลว่ามีคนยัง sell อยู่เรื่อยๆ แล้วตรงนี้ล่ะ อ่า ทีนี้ตรงนี้มันจะมีไม้ sell หนึ่งรอบ ถูกไหม แต่สิ่งที่แตกต่างจากไม้ sell ณตอนนี้ของตรงนี้คืออะไรรู้ไหม ตรงสิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ไหม ตรงเนี้ยที่มันกดตัวลงมาเนี่ย มันเริ่มมันเริ่มละ มันเริ่มมีคนเปลี่ยนทางละ ย่อลงมา เล่นอะไรครับ ย่อลงมาเขาเล่นอะไร เริ่มที่จะเล่นแบบนี้กันแล้ว ถูกไหม แล้วเสร็จปุ๊บ ปลายไส้ คนที่ติด sell มาตลอดแล้วไม่ cut ปลายไส้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ต้อง hedge ฝั่ง buy ไว้ ผมก็จะเขียนว่า hedging buy hedging buy เห็นเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ hedging buy ไม่พอ คุณมาดูดีๆนะ คุณมาดูดีๆนะ hedging buy ไม่พอ ทีนี้พอกราฟเริ่มย่อลงมา จากการที่ติด sell ใช่ไหม พอเขายกตัวขึ้นไป ถูกไหมครับ มาก ๆ ถึงจุดจุดหนึ่งคนก็จะเริ่มไม่ไหวละ sell มาตลอดโดน เอส แอล มาตลอด sell มาตลอดล้างพอร์ตมาตลอดอ่ะเปิดพอร์ตใหม่มาไม่เป็นไร ย่อลงมาเรา buy อ่า ทีนี้ buy ปุ๊บยกตัวขึ้นไปไม้ buy กำไร แล้วเขาก็บางคนเขาก็ปิดไปแล้วล่ะ แต่บางคนเขาคิดว่าเอ้ย แปลว่าขึ้นได้ยาวๆ สุดท้ายแล้วมีคนถือไม้ buy เราเห็นแล้ว เขาไม่ได้ follow buy มาก็จริง แต่บางทีเขา buy ในในช่วงย่อสุดท้ายอ่ะ แล้วเขา buy เยอะกัน ถูกไหมครับ แล้วก็ระหว่างที่ขึ้นไปในการย่อสุดท้ายเนี่ย อาจจะมีคน follow buy ในระหว่างนั้นเต็มไปหมด แล้วก็ hedging buy ที่ติด sell มาเห็นไหมติด sell มายับยับเลย ก็จะ hedging buy ทีนี้พอมีไม้ buy จากการย่อ buy ครั้งสุดท้าย แล้วมีการ hedging buy ไปในตัว follow buy ไปในตัว กราฟเริ่มทำการกลับตัว แล้วกลับตัวไม่พอ ระหว่างที่มันขึ้นมามันสร้างอะไรไว้ครับ แนวรับ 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 แล้วก็แนวรับ ซึ่งเป็นแนวรับจุดกลับตัวทั้งนั้น ทีนี้พอมันสร้างแนวรับทิ้งไว้เกิดอะไรขึ้นครับ คน sell ก็เสียหายแล้วจริง แต่คน sell มันจะมีเสียหายสองประเภทครับ คน sell ที่เสียหายจากไม้ sell เยอะๆ แล้วเลิกเล่น sell แล้ว cut ทิ้งให้หมด หรือว่าโดนล้างพอร์ตแล้วสุดท้ายเปลี่ยนมาเล่น buy เท่ากับว่าคน sell อาจจะเริ่มไม่มีละหนึ่งแล้วก็คน sell ที่ไม่เสียที่เสียหายถึงขั้นที่ยังไม่ได้ล้างพอร์ต และก็ไม่ยอม cut ทิ้ง สุดท้ายเปลี่ยนไปเล่น hedging ฝั่ง buy สองถูกไหมไป hedging ฝั่ง buy แล้วก็คนที่เล่นเอ่ออืมอ่ะ follow buy แล้วกัน คนที่ follow buy ก็คือคนที่ตอนย่อก็ไม่กล้า buy เหมือนกันถูกไหมแต่พอกราฟมันจะขึ้นเนี่ย กลัวตกรถ FOMO follow buy อ่ามีสามมีสามประเภทเห็นไหมย่อย่อแล้ว buy ครั้งสุดท้าย ยกตัวขึ้นก็ไล่ follow buy แล้วก็พอมันยกตัวขึ้นจนไม่ไหวแล้ว คนที่ติด sell อยู่ก็ hedging ฝั่ง buy ใช่ไหมทีนี้คนที่ติด sell อยู่ hedging ฝั่ง buy ปุ๊บติด hedging buy ในเท่ากับประเมินปริมาณที่ sell ด้วยซ้ำทีนี้พอกราฟกดตัวลงมา คนเขาเริ่มมาติดอะไรครับ Hedging buy ไปแล้วก็ก็ก็ว่าไปอย่าง Hedging buy ไม่ว่า ไม้ sell ได้ถูกแก้ แต่ติด buy อยู่ข้างบน ถูกไหมครับ มันกดตัวลงมาไม้ sell ได้ถูกแก้ แต่อีกไอคนที่เล่น sell ตั้งแต่แรกไป hedge buy ก็กลายเป็นว่าติด buy ไว้ข้างบนอีกแล้วเหมือนเดิม แล้วคนที่มันย่อแล้ว buy ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไป ถ้าได้ปิดก็แล้วไป ถ้าตั้ง เอส แอล หน้าไม้ก็แล้วไป เพราะว่ากดตัวลงมา มันก็จะปิด แล้วมันก็จะ cut ไม้ของเขาทิ้งเอง ถูกไหมครับ ด้วยการเสมอตัว ไม่เป็นไร แต่ทีนี้มันก็จะเริ่มมีคนที่ติดอะไรครับ ติด buy ถูกไหม อันนี้ล่ะ ก็ไม้ buy ถูกไหม แล้วไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ แนวรับที่สร้างเนี่ย ยกตัวขึ้นไป ยกตัวขึ้นไปกดตัวลงมาเนี่ย สร้างแนวรับใช่ไหม เนี่ยไม้ buy ทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ buy เหมือนกัน เห็นไหมแล้วตรงนี้ล่ะ ก็ buy เหมือนเดิม ถูกไหมครับ เราอาจจะไม่ได้ buy เยอะ เพราะว่าเราใช้ทฤษฎีในการที่เราจะไม่โดนล่อ buy ถูกไหมครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าทั้งโลกอ่ะเขาโดนล่อ buy กันแบบนี้ ที่เขาแพ้แพ้กันมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วเห็นไหมครับ แนวรับที่สร้างใหม่ตรงเนี้ย ก็เป็นแนวรับที่เอาไว้ buy อ่าเอาว่าไว้ข้างๆ ก็เป็นแนวรับที่เอาไว้ buy ทีนี้เห็นเห็นเห็นภาพไหมยังว่า เวลากราฟยกพวกคุณพยายามไปติด sell ติด sell ติด sell แต่พอถึงเวลากราฟลงจริง พวกคุณไม่มีไม้ sell มาสักไม้เลยเพราะอะไร พวกคุณดันไปมีไม้ follow buy หนึ่งย่อ buy สอง hedge buy สามแล้วก็ย่อลงมาอีกว่าติด buy เพิ่มอีกเพราะอะไรครับ คาดหวังให้ราคากลับขึ้นไปแล้วไปแก้ไม้แย่ด้วย ที่คุณไล่ buy กันบางทีมันไม่ใช่ไล่ buy เพื่อกำไร บางทีผมเข้าใจว่าคุณไล่ buy อ่ะเพื่อที่ว่าคุณจะเอาไม้ buy เนี่ยไปแก้ไม้ที่แย่ แต่ buy ไป buy มาเนี่ยไม้ buy หนักขึ้น พอร์ตหนักหนักขึ้น พอร์ตแย่ลง จากตอนแรกอาจติด sell ไปห้าไม้ แต่ตอนกดตัวลงมาจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยติด buy มาหกเจ็ดแปดไม้ก็เป็นไปได้ หนักกว่าอีก ถูกไหมเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงแพ้ เพราะเราไม่เข้าใจว่าโครงสร้างกราฟมันเป็นยังไง เราไม่เข้าใจว่าจุดกลับตัวได้เกิดแล้ว สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็ต้องไปเล่น sell ตาม ใช่ เราพยายามที่จะแก้ไม้มันไม่ผิด เราติด buy ข้างบนแล้วกดตัวลงมาเราพยายามที่จะหาไม้ buy ไปเล่นเนี่ยเราไม่ผิด ถูกไหมครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูคือเราเห็นแล้วว่ามันแพ้มันผิดทางแล้วอะมันสร้างจุดกลับตัวแล้วอะเราก็ต้องไม่เล่นต่อ มีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่ยกแล้วเรา sell เราก็ต้องรอไปเล่น buy จากข้างล่างที่สุดเท่าที่จะหาได้ ที่มันสร้างจุดกลับตัวแล้วเราถือขึ้นมาปิดไอ้ไม้ที่แย่ซะ อันเนี้ยเราจะเล่นได้ดีกว่าถูกไหมเล่นได้ปลอดภัยกว่านี่คือสิ่งที่ผมบอกอยู่เสมอนะครับ แล้วผมจะพยายามทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ผมพยายามที่จะวาดเป็นภาพให้เห็นมากขึ้น อย่าไปเล่นแบบนั้น เพราะถ้าเล่นแบบนั้นคุณก็จะโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหม อันเนี้ยถ้าจะ cap ก็ cap แล้วเอาไปจดจำว่าทำไมชอบมาติด buy กันตรงนี้ทำไมชอบติด sell กันตรงนี้ ย่อลงมาทำไมชนชอบโดนโดนโดนล่อ buy อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหมมันสะสม volume ฝั่ง buy คุณไปเท่าไหร่ ถูกไหมตอนตอนขึ้นก็สะสม volume ฝั่ง sell คุณไปตอนกดตัวลงมาก็ยังมาสะสม volume ฝั่ง buy คุณอีก ถูกไหมครับ เออเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไม ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังไงก็ยังแพ้อยู่ เพราะว่าเนี่ยมันมีพฤติกรรมแบบนี้ให้เห็นอยู่ แล้วเจ้าเขารู้ เจ้าเขาไม่รู้เขาทำอะไรเราไม่ได้ แต่เขาดันรู้ไง แล้วเขาไม่ได้รู้ด้วยการที่เขาเห็นออเดอร์ครับเขารู้จากพฤติกรรมกราฟเลย เจ้าเขาก็ศึกษามาจากกราฟนี่แหละถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาเหมือนกันว่ากราฟมันทำอะไร มีอะไร อืม เมารายย่อยเนี่ยเขาแห่ซื้อแห่กันขายตรงไหนตอนไหน follow buy follow sell panic buy panic sell ตรงไหนอะไรยังไง FOMO กลัวตกรถ ดูให้หมดครับ ดูให้ออกสำคัญทุกทุกพฤติกรรม นะครับ บางครั้งอ่ะ จังหวะมันจะเป็น price action ฝั่ง buy อยู่เวลากราฟทุบลงมาแรงๆเนี่ย คุณควร buy กันคุณก็ไม่ buy ทั้งที่ว่าเนี่ยไอ้กราฟทุบแรงๆอย่างเงี้ย คุณรู้ด้วยซ้ำแต่ไอ้ตอนกราฟ sideway ลงดันไปไล่ buy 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 ไปเรื่อยๆแทนที่ไอ้ตอนกราฟทุบลงมาเนี่ย buy ไปเลย เพราะว่าอะไรครับ สุดท้ายแล้วมันทุบไม่สำเร็จมันก็จะดึงไส้กลับ สุดท้ายแล้วมันทุบมันทำลายไม่สำเร็จมันก็จะดึงไส้กลับ คุณก็จะได้ไม้ buy ที่เอาไปเล่น แต่เวลามัน sideway ลงผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบ buy กันจัง เนาะ เวลามัน sideway ลงเนี่ย buy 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 ตลอดเลย นะครับ นอกเรื่องไปไปแป๊บหนึ่งเนาะเรากลับมาที่กราฟกัน กราฟครั้งนี้ผมบอกเลยว่ามันมันไม่ได้แค่เคลียร์หนัก มันเคลียร์ละเอียดละเอียดยิบเลยเพราะอะไรครับ เพราะอะไร ละเอียดยิบตรงที่ว่ามันกดตัวลงมาสุดเกือบสุดทางเลย แต่ไม่ยอมชน แนวรับจิตวิทยาหลักพันที่สี่พันเพราะว่าถ้าชนแล้วแปลว่าต้องทุบหนักอีกหนักกว่าเดิมอีกแล้วทุบหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพราะว่าอะไร แนวรับจิตวิทยาหลักร้อยก็คือแนวรับจิตวิทยาหลักร้อยแต่หลักพันอ่ะมันใหญ่กว่าหลักร้อยแล้วคุณว่าถ้ามันชนหลักพันขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันชนหลักพันตอนที่มันทุบลงมาขนาดนั้นอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่ที่ชนแล้วก็ sideway นะเผลอๆชนแล้วทุบเลย ทุบลงไปตุบลงไปเลย นั่นน่ะคือแนวรับจิตวิทยาหลักพัน คือถ้าชนแล้ว sideway หนัก หรือไม่ก็ชนแล้วทุบลงไปเลยหนักมาก แล้วทุบลงไปเป็นอีกหมื่นหมื่นจุดหมื่นกว่าจุดด้วย เผลอๆเจอกันที่สามพันเก้าร้อยด้วยซ้ำถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ถูกไหม แล้วพอมันมาชนรับของ time frame week ปุ๊บผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับก็คือรับ สี่พัน ซึ่งเป็นรับสำคัญรับใหญ่มาก รับแนวรับจิตวิทยาหลักพัน แปลว่าถ้ามันชนรับ สี่พันอ่ะ ไปเจอตรงไหนล่ะครับ ชนรับผ่านไส้ ถ้าสมมุติว่า week จะชนรับแล้วผ่านมาหาไส้ week ก็คือตรงนี้เลย สามเก้าหนึ่งเก้าอ่ะ อีก แปดพัน จุดอ่ะ ชน สี่พัน มาแล้วต้องวิ่งลงมาอีก แปดพัน จุดเป็นอย่างต่ำ แล้วถ้าชน สี่พัน ไม่พอมาชน สามเก้าศูนย์เก้า อ่ะ แนวรับจิตวิทยา ใกล้ๆแนวรับจิตวิทยาหลักร้อยที่ สามพันเก้าร้อย ไม่พอมันคือแนวรับ week และแนวรับ day ด้วย ถ้าชนตรงนี้ก็ทุบลงมาอีก แต่ถ้ากดตัวลงมาแล้วสุดทางแล้วแต่ไม่ชน เท่ากับว่าไม่ล่อ buy เพิ่มแล้ว ถูกไหมอ่า ไม่ล่อ buy เพิ่มแล้วแต่อย่างหนึ่งระวังด้วย อาจจะลงต่อตรงตรงตรงไหนรู้ไหม จริง ๆ แล้วผมอยากให้มันมาชนมากกว่า เพราะอะไร ในกรณีที่มันทุบลงมาแล้วมีคนติด buy อ่ะ ถ้ามันมาชนจุดเนี้ยสี่พันเนี่ย มันอาจจะมีคนที่ hedge sell ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันชน สี่พัน ทิ้งไว้แล้วมีคน hedge sell แล้วมันดึงไส้กลับไปเลยเนี่ย ผมเชื่อเลยว่ามีคน hedge sell แล้วถูกไหมแปลว่ากราฟจะไม่กลับลงมาที่ สี่พัน อีกง่ายๆ เห็นเห็นเห็นหรือยังเห็นไหม เราดูได้ว่าพฤติกรรมกราฟอะต้องกดตัวลงมาชนแบบไหน ขึ้นไปชนแบบไหน บางครั้งกดตัวลงมาเนี่ย การที่มันกดตัวลงมาเนี่ย แล้วมันไม่ไม่ชนแล้วมันดึงไส้กลับขึ้นไปอะผมมองได้อย่างหนึ่งนะ ผมมองได้สองอย่างนะ คือไม่ล่อ buy เพิ่ม แล้วจะกลับขึ้นไปแล้ว จะยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วเบรกแล้วหนึ่งไม่ล่อ buy เพิ่ม เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่ล่อ buy เพิ่มเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่ต้องการให้คน buy ได้กำไรตอนที่มันยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell พอมันยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มา มันอาจจะดึงไส้กลับ มันอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้เล็กน้อยแล้วจากนั้นมันก็ทุบลงมาแล้วค่อยไล่ล่อ buy อีกทีหนึ่งแล้วจากนั้นค่อยทุบที่มันไม่ล่อ buy เพราะว่ามันต้องการเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อน แล้วเคลียร์เยอะด้วยเห็นไหมมันดึงไส้กลับเนี่ยจาก low สี่ศูนย์ศูนย์สี่อ่ะมันดึงไส้กลับมาปิดอยู่ประมาณหมื่นจุด ต้องการเคลียร์ volume ฝั่ง sell มาหมื่นจุด เท่ากับว่าถ้ามันกดตัวลงไปชนรับให้คนได้ไม้ buy เท่ากับว่าคน buy ก็มีสิทธิ์ที่จะกำไรหมื่นจุด มันไม่ให้ มันไม่ให้คนคน buy ได้กำไรหมื่นจุด เพราะว่ามันต้องการเคลียร์ volume ฝั่ง sell เยอะอยู่ แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วทุบลงมา แล้วทีเนี้ยแหละ ตอนทุบลงมาอาทิตย์หน้าเนี่ย อาจจะล่อ buy แล้วกดยาวเลยก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ทำไส้บนก่อน มันดันกดตัวลงมาทำไส้ล่างก่อนนะครับ ชน สี่พันหนึ่งร้อย กดตัวลงมาทำไส้ตรงนี้ก็ได้อ่าสี่ศูนย์หกหนึ่ง เนี่ยประมาณเนี้ย ที่ที่ high ไส้แท่งเนี้ย สี่ศูนย์ห้าเก้าจุดแปดเก้า ถ้ามันกดตัวลงมาทำไส้ มันไม่มีทางชนชนชนไส้เป๊ะๆมันอาจจะเกือบถึง อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่า แล้วจากนั้นมันก็อาจจะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นไปชนต้านในที่สุด อันนี้จะดีมาก อันเนี้ยจะทำให้มีมีการคาดหวังได้ว่าจะได้แก้ไม้ buy จะได้ค่อยๆปิดไม้ buy ไป แต่ถ้าไม่ ถ้ายกตัวขึ้นทำไส้ จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วกดตัวลงเรื่อยๆ โดยการ sideway ลง คุณคาดหวังได้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่ที่มันไม่ชน สี่พัน ตั้งแต่แรก เพราะว่ามันต้องการเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถูกไหมครับ มันดึงไส้กลับมาเนี่ยยกตัวขึ้นมาเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพื่อไม่ให้คน buy เพื่อไม่ให้คน sell อ่ะได้ติดลงไปด้วย แต่แค่แต่แค่ไม่ล่อ buy เพราะว่าเดี๋ยวคน buy จะกำไรหมื่นจุด เห็นไหมนี่ละเอียดมากเลยนะ กดตัวลงมาเนี่ย แค่อีก สี่ร้อย จุดอ่ะไม่ชน ทั้งที่ว่าทุบลงมาแรงขนาดนั้น คุณคิดว่ามันควรชนไหมจริงแล้ว มันควรชนถูกไหมแต่มันไม่ชนเลย เพราะว่ามันไม่ต้องการที่จะให้คน buy กำไรไปด้วย ตอนที่มันยกตัวขึ้นไป ทฤษฎีที่ผมใช้จึงบอกไงว่า เลยรับผ่านไส้ทำเนี่ยเห็นไหมเลยละเนี่ยเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ เลยอีกรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราจะ buy ไม่ถึงอีกรับสำคัญด้วย เราจะ buy เพราะว่าถ้ามันไม่ชนรับสำคัญแล้วไม่ล่อ buy ถูกไหมครับ มันไม่ชนรับสำคัญแล้วไม่มันไม่ล่อ buy เดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นไป นั่นคือจังหวะกำไรของเรา เราไม่ได้ถือจะถือไม้เป็นสามสี่ห้าหมื่นจุดนี่ ตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ย เรา buy ก่อนที่มันจะถึงอีกรับ แล้วมันดึงไส้กลับหมื่นจุดเราก็กำไรหมื่นจุดแล้วนี่ เราไม่ได้จะ run trend ไปสามหมื่นจุดห้าหมื่นจุดแสนจุดนี่ถูกไหมครับกำไรเนี่ยตอนที่ขึ้นไปห้าพันจุดเนี่ยผมว่าหลายหลายคนปิดไปแล้ว ถูกไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องคาดคาดคะเนแล้วคาดการออกมาให้ได้ ไม่ใช่คาดหวังอย่างเดียว เราวิเคราะห์ตามมีตามตามมีตามเกิดจริง ๆคำว่าตามมีตามเกิดคืออะไรครับ กราฟมันทำอะไรไว้ให้เห็น เราก็เห็นอย่างนั้นแล้วเราก็วิเคราะห์อย่างนั้น แล้วเสร็จปุ๊บเราก็วางแผนตัวเอง ว่าเราจะเล่นแบบไหน ถ้ามันยก ถ้ามันลงเราจะเล่นแบบไหน เราจะทำแบบไหนนะครับ การเทรดเป็นงานละเอียดมาก บางครั้งการเทรดอาจจะละเอียดกว่าการสร้างธุรกิจอีกเพราะอะไรครับ คุณต้องวางแผนนะครับ ไม่งั้นเงินคุณหายไปแบบลอยไปในพริบตาเลยนะ การทำธุรกิจมันยังมันยังเป็นการที่เงินค่อยๆล่อยหลอใช่ไหมแต่การเทรดอะเงินคุณหายไปในพริบตาเลยนะ ถ้าคุณไม่ละเอียดมากพอ แปลว่าการเทรดทำให้คุณต้องเป็นคนที่ละเอียดมากขึ้น โดยปริยายและโดยบังคับ ถ้าคุณไม่ไม่เปลี่ยน ถ้าคุณไม่ปรับปรับปรับตัว ที่จะทำให้เป็นคนที่เทรดเป็นเทรดเดอร์ที่ละเอียดยิบนะครับ ละเอียดรอบคอบและแม่นยำ คุณจะทำให้เงินตัวเองเสียไปโดยแบบเปล่าประโยชน์ ถ้าเกิดเงินมันเสียไปโดยที่ balance คุณมันเสียไปโดยที่คุณมีบทเรียนมาทุกครั้ง อันนี้ผมไม่ว่า แต่ถ้าเกิดคุณเล่นโดยที่คุณไม่ได้มีการวางแผนก็เล่นเล่นไป buy ส่งส่ง sell ส่งส่งอ่ะ ใครก็เล่นได้แบบนั้นครับ แล้วเวลาคุณแพ้คุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแพ้เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้เล่นตามแผนนี่ คุณไม่ได้เล่นตามระบบของคุณ คุณไม่ได้เล่นตามวิธีการวินัยถูกไหมครับ หรือสิ่งที่คุณศึกษามา คุณไม่ได้เล่นตามกันสักคนผมเชื่อ ตั้งแต่แรกไม่มีใครเล่นตามสิ่งที่ไปเรียนรู้มาทั้งนั้น บางคนเห็นอ่ะสมมุติว่ามีแนวรับแนวต้านให้เล่น สมมุติว่าคนอื่นเขาสอนมาว่ากดตัวลงมา ถ้าชนแนวรับให้เรา buy เชื่อไหมครับ บางครั้งกดตัวลงมา ชนแนวรับเราก็ไม่ buy เราไป buy ตอนไหนครับ เราไป buy ตอนที่มันพยายามยกตัวขึ้นไปแล้ว แล้วเราก็ไป follow buy พอเรา follow buy เสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมาเคลียร์เรากิน เอส แอล เราเราก็เจ็บใจมันกลับขึ้นไปอีกโอ้เครียดกว่าเดิมอีกพอเครียดกว่าเดิมพอมันยกตัวขึ้นไปไป follow buy ตามอีก เป็นอย่างนั้นจริงไหม เพราะว่าอะไร คุณไม่ buy ตอนที่มันควร buy แต่คุณไป buy ตอนที่มันเป็นการ follow buy แล้วคุณก็โดนสะบัดราคาสะบัดแท่งเทียนกดตัวลงมาเคลียร์ เอส แอล คุณจากจากนั้นกิน เอส แอล คุณเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นไปใหม่ เจ็บใจ follow buy ตามอีก ถูกไหมแล้วก็โดนกินอีก เพราะกราฟมันเคลียร์คุณไปเรื่อยๆไงถูกไหมครับ อันนี้จริงไหม ลองบอกผมดู แต่ทุกจริง ๆ แล้วทุกคนเคยทำมา ผมก็เคยทำมา ตอนควร buy ไม่ buy ตอนไม่ควร buy ไป follow buy สุดท้ายก็โดนกิน โดน เอส แอล ไปเรื่อยๆ ถูกไหมสิบไม้ก็โดน เอส แอล อย่างนั้นสิบไม้อาจจะมีไม้หนึ่งที่กำไร แล้วก็กำไรไม่ได้เยอะกำไรสามร้อยจุด แต่อีกสิบไม้ที่โดนเนี่ยโดนกันไม้ละสี่ร้อยจุดสองร้อยจุดสามร้อยจุดตั้งหนักกว่าอีก ขาดทุนไปเป็นสิบเท่าก็มีถูกไหมครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่แค่อยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังในการเล่น การเทรดเป็นสิ่งที่ต้องละเอียดรอบคอบจริง ๆ มากกว่าธุรกิจเพราะอะไรครับ อย่างที่บอกเงินมันหายไปเร็วมาก คุณแค่พลาด คุณแค่ใจร้อนเงินคุณหายแล้ว คุณเปิดคุณลองเปิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในจุดที่มันแย่แย่ที่สุดอะแล้วคุณดูมันทุบทุบทีเดียว สี่พัน จุด แล้วทองคำทุกวันนี้การทุบ สี่พัน จุดไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะ สี่พัน จุดนี่คือแบบเล่นๆหมูหมูทุบลงมาแล้ว สี่พัน จุด แปลว่าถ้าคุณเปิดเปิดไม้เนี่ยแบบโดยที่คุณไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดมาก่อน แล้วคุณเปิดไปเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเนี่ยคือหลอดเล็กสุดใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เปิดไปเรื่อยตรงไหนก็ได้ แล้วกราฟทุบลงมา สี่พัน จุดคุณโดนแล้ว สี่สิบ ดอล หนึ่งพันสองร้อย บาทไวมาก ไวกว่าทำธุรกิจอีก เห็นไหมการเทรดมันเผาเงินไวกว่าทำธุรกิจอีกถ้าคุณไม่ละเอียดรอบคอบ ผมถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมวางแผนมาร่วมฟังวิเคราะห์แล้ววางแผนไปด้วยกัน เอาสิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ไปวางแผนว่าคุณจะเล่นแบบไหน คุณจะไป sell ตรงไหน คุณจะเป็นสาย sell ก็ได้สายสวนก็ได้ แต่คุณจะสวนตรงไหนเรื่องของคุณ คุณแค่ต้องดูว่าตรงไหนคือราคาที่ดีที่สุดที่จะสวน แล้วเมื่อคุณสวนแล้วได้กำไรยินดีด้วย แต่ก็ต้องรู้ด้วยว่ากำไรแล้วปิดตรงไหน ไม่ใช่กำไรอย่างเดียวเราไม่ปิดนะครับเนาะอันนี้สำคัญหมดนะครับ แล้วเราเห็นแล้วนะครับใน time frame week มันดึงไส้กลับเท่ากับว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ล่อ buy ไม่ให้ buy ไม่ไม่ให้ buy ติดขึ้นมาด้วยแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะรอบหน้าลงไปล่อ buy แล้วก็ทุบ ถ้ามันจะล่อ buy แต่ถ้ามันจะไม่ล่อ buy ก็คืออาจจะกดตัวลงมาทำไส้ แต่ไม่ชนรับนี้ก็ได้ อาจจะแค่เนี่ยกดตัวลงมาทำไส้ถึงไส้นี้ ก็เป็นไปได้หรืออาจจะชนทะลุไส้แต่ไม่ถึงรับนี้ แล้วก็อาจจะดึงไส้กลับ หรืออย่างหนักสุดก็คือชนรับนี้ผ่านไส้นี้ แต่ไม่ถึงอีกรับนี้ แล้วไม่ทะลุไส้ตรงนี้ไส้ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ถ้ามันไม่ทะลุมันสุดท้ายมันดึงไส้กลับ แล้วยกตัวขึ้นไปเลยแล้วค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนต้านอันนี้จะดีมาก ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าใน time frame เล็กมันจะ sideway ขึ้นไปไหมหรือมันจะเป็นแบบไหน หรือตอนนี้เพราะว่าตอนที่เห็นอ่ะมัน sideway อยู่นะ จังหวะที่มัน sideway อยู่เราจะไม่เล่น เราจะรอจังหวะทุบจังหวะบิน เราจะ sell ก็ต่อเมื่อมันบิน แต่ไม่ถึงต้านเราจะ sell มันทุบแต่ไม่ถึงรับเราจะ buy อันเนี้ยคือวิธีเล่นที่ดีกว่าปลอดภัยกว่าด้วย ถ้าเราจะเล่นนะครับใน time frame week มองว่า position การกลับตัวฝั่ง sell นั้นสร้างสำเร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์ดีเพราะยังไม่ทำลายแนวรับ แต่จริงๆแล้วมันทำลายแนวรับมันหนึ่งแล้วนะ แนวรับ สี่พันสองร้อย ถูกไหม แต่แค่ สี่พันหนึ่งร้อย ยังไม่ทำลาย แล้วก็แนวรับ สี่พัน ยังไม่ยังไม่แม้แต่ชน โอเคแล้วไป แต่ สี่พันสองร้อย ได้ถูกทำลายแล้ว แต่แนวต้าน สี่พันสามร้อย ยังไม่ถูกทำลาย ยกตัวขึ้นไปชนดึงไส้กลับ ยกตัวขึ้นไปชนดึงไส้กลับทำลาย สี่พันสามร้อย ไม่ได้แปลว่ายังไม่ต้องการที่จะขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ นะครับ แต่ สี่พันสองร้อย ตอนแรกได้ทำลาย แล้วก็เปิดแท่งใหม่มาก็กดตัวลงมาทำลาย สี่พันสองร้อย แล้วก็ไล่ชนรับ สี่พันหนึ่งร้อย มาด้วย แต่ไม่ชนรับ สี่พัน อันนี้เราเห็นแล้ว price action ฝั่ง sell นั้นสร้างสำเร็จ จริงๆ ถือว่าสมบูรณ์ก็ได้ แต่แค่ยังไม่แข็งแรงมากพอ ที่จะ ให้ผม sell แบบเต็มประตูขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องดูกันเนาะก็ต้องดูกัน ดู price action ใน time frame เล็กด้วยแม้กระทั่งใน เอช วัน ใน day วันว่ายังไง แต่ day วันอะ price action การกลับตัวฝั่ง sell นั้นสร้างสำเร็จสมบูรณ์นะถือว่าสำเร็จสมบูรณ์นะ เพราะอะไรเนี่ย สร้าง ย่อลงมาเคลียร์ถูกไหมครับ ย่อลงมากดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็ทุบลงมาใหม่ อันนี้คือเราเห็นแล้วว่าสร้างสำเร็จสมบูรณ์ แล้วใน time frame day วันตรงนี้ยังสร้างจุดกลับตัวไม่ได้จุดกลับตัวไม่สวยเลย แปลว่า day วันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาต่ออีก อ่า เห็นไหมเห็นไหมเราต้องวิเคราะห์ละเอียดแค่ไหน เห็นไหมครับไส้อะไรโยเยไปหมด แปลว่า day วันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาต่ออีกก็ได้ เพื่อมาสร้างจุดกลับตัวที่ดี หรือไม่ก็อาจจะเปิดแท่งใหม่มาแล้วทุบลงมาแต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า แล้วสร้างจุดกลับตัวจากโซนนี้ แถวๆนี้ ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าแล้วไม่ทะลุสามเหลี่ยมแล้วสร้างจุดกลับตัวตรงนี้จากนั้นก็ยกตัวขึ้นไปไล่ชนต้านแล้วเบรกไปทีละหน่อย ก็เป็นไปได้ อันนี้คือสำหรับ day one แต่ day one ยังมองว่ายังเป็น price action ฝั่ง sell อยู่นะพูดตรงๆ เหมือน week เลย price action ฝั่ง sell อยู่ นะครับ แล้ว เอช โฟร์ ล่ะ เอช โฟร์ ถือว่าเป็น price action ฝั่ง buy แต่ price action ฝั่ง buy นี้ยังไม่แข็งแรงเพราะอะไรครับ จุดกลับตัวตรงนี้ สุดท้ายยกตัวขึ้นไปทำลายจุดกลับตัวตรงนี้ นะครับ แนวรับตรงเนี้ยจุดกลับตัวเนี่ย price action ฝั่ง buy ของ เอช โฟร์ ตรงเนี้ยสุดท้ายไปทำลายแนวต้าน เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นไปปิดอยู่เหนือต้าน ถูกไหมจากนั้นกดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับสร้างจุดกลับตัวใหม่ ถูกไหมครับ แล้วยกตัวขึ้นไปทำลายต้านนี้ได้จริง แต่ยังไม่ไปทำลายต้านนี้ จริงๆแล้วผมจะย่อ buy ปลอดภัยที่สุดก็คืออย่างน้อยสุดคือไปทำลายต้านนี้แล้วเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาแล้ว buy อันนี้จะปลอดภัยกว่า แต่ถามว่ามันทำลายต้านนี้ มันทำลายต้านเนี้ย ไอ้ต้านที่มันทุบลงมาเนี่ย ทำลายต้านนี้แล้วย่อลงมาตรงเนี้ยเรา buy ได้ไหม buy ได้ครับ แต่ก็ระวังด้วยนิดนึง เพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัวฝั่ง sell เล็ก ๆ อันนึงเหมือนกัน แปลว่าถ้ากราฟยกตัวขึ้นในอาทิตย์หน้าแล้วไม่ถึงต้าน มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงต่อ แล้วไล่ชนรับนี้ ไล่ชนรับนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกราฟ จุดกลับตัวฝั่ง buy จะแข็งแรงแค่ไหนกราฟก็กดตัวลงมาชนได้เหมือนกัน เปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางได้ดื้อๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราดูให้ละเอียดให้มากที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือจุดกลับตัวตรงนี้ยังไม่ทำลายต้านนี้ เพราะฉะนั้นจะยังไม่รีบที่จะเล่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านนี้ปุ๊บย่อลงมา ผมก็จะ buy เพื่อคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็เอาไม้ buy นั้นไปเก็บกำไรกี่พันจุดก็ว่ากันไป แล้วก็ดูใหม่ว่ามันจะทำแบบไหน นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะหาสิ่งที่เราจะเล่น แต่ถ้ามันจะเคลียร์มันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปสักรอบหนึ่งไปเคลียร์ไส้นี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันย่อลงมาอย่างเงี้ยคุณ buy อาจจะเป็นจุด buy ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่ผิด ไม่ผิด เพราะว่ามีมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปถึงไส้นี้เพื่อไปเคลียร์ไส้นี้ก็ได้ แล้วก็เก็บกำไรที่ไส้นี้อยู่จากราคาปัจจุบันก็ประมาณสักหกเจ็ดพันจุดเจ็ดพันกว่าจุด ก็ถือว่ากำไรได้เนาะ อันนี้เห็นไหมครับ คือเราดูให้มันละเอียด เหมือนจะดูคร่าวๆ แต่จริงๆแล้วเราดูละเอียด เราหาไส้เราหาจุดที่มันจะยกตัวขึ้นไปเคลียร์ ถูกไหมครับ เพราะว่า day อาจจะเคลียร์ไปถึงไส้นี้เหมือนกันเห็นไหม day ก็คือยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วจากนั้นค่อยกดตัวลงไปใหม่ก็ได้ เพราะ day ก็ยังเป็นของฝั่ง sell อยู่ เห็นภาพหรือยัง นะครับ เนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ เนาะ สุดท้ายแล้วผมก็อย่างที่บอกคือก็ไม่อยากให้ over lot ไม่อยากให้ overtrade อยากให้อยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จงรักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆแล้วเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถสมัครสมาชิกหรือ ไปดูสินค้าในตะกร้าหน้าช่องต่อๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ